ได้เรียบร้อยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสรุปเรื่องของโค้ดฟรีนะครับแล้วก็โค้ดต่างๆด้วยนะครับมาอธิบายทุกอย่างเลยพร้อมอัปเดตกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนั่นเองนะครับจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะมาตอนนี้พี่ก็กลับมารีวิวทางด้านของกิจกรรมเอ่อสายฟรี Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีเอ่อกิจกรรมฮาโลวีนมานะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนหาโทเค็นต่างๆแล้วก็มาอธิบายกิจกรรมต่างๆว่า เขาเล่นกันยังไงหายังไงนะครับผมก็ติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับทีนี้กิจกรรมใหม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนเอ่อ skin ปืนที่อัปเดตเข้ามาในส่วนร้านค้าโมโคนักรบสวรรค์นั่นเองนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นปะมี skin ปืนสกา นะครับผมนะโอ้สกาตัวนี้บอกเลยว่า อัตราการยิงเดือดมากนะครับอ่ะเข้ามาหน้าแรกเนี่ยก็เลือกไปเลยเลือก skin ปืนไปเลยนะครับใครอยากได้ skin ปืนไหนเนาะนะครับก็จะเป็น skin ปืนนี้นะครับที่มาใหม่แล้วก็ค่า stat ก็คืออัตราการยิงบวกสองนะครับผมเจาะเกราะบวกหนึ่งนะครับความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนั่นเองนะครับโอ้ ค่า stat โคตรเดือดนะครับบอกเลยว่าค่า stat โคตรเดือดนะครับแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษนะให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกไปแต่ว่าพี่มีแล้วนะครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้เนาะนะมันเลือกซ้ำได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยอย่าบอกนะได้ โอ้โหเลือกได้ด้วย <laughs> ทำไมมันเลือกได้วะพี่งงวะเพราะว่าพี่มีแล้วไงเนี่ยเห็นปะนี่มันจะมาแบบนี้เลยถ้าเราเลือกเสร็จนะครับผมเนาะพี่ก็มีเรียบร้อยแล้วแหละนะครับหมุนครั้งแรกเนี่ยก็คือ เก้าเพชรนะครับการันตีหกครั้งรับของรางวัลใหญ่ได้เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ยสกาโคตรสวยดูดิ นะมันเป็นสกาอ่า เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส นั่นเองนะครับ Free Fire World Series นั่นเองนะครับนี่ โคตรสวย บอกเลยว่าสวยจัดให้ดูใกล้ๆนี่ประมาณนี้เป็นไงสวยปะ นะครับประมาณนี้เลยสำหรับร้านค้าโมโคมาเจ็ดวันเท่านั้นนะครับใครอยากได้รีบมาจัดกันแล้วก็อีกร้านค้าหนึ่งเป็นร้านค้าโมโคเหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันเป็นกล่องโทเค็นนะครับเป็นกล่องโทเค็นอัพปืนนั่นเองนะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีกิจกรรมชุดวัยรุ่นสปอร์ตตึงๆนะครับเหลืออีกสี่วันเท่านั้นก็รีบมาจัดกันเลยนะครับมีอะไรอีกมีตู้สุ่มแปดที่นะครับสำหรับท่าทางเปิดตัวนะครับดี โคตรจะเท่มาพร้อมกับไอวอลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี กิจกรรมตู้กาชานะครับผมตู้กาชาเนี่ยก็จะเป็นกางเกงปีกนกสีขาวนะนะครับนี่นะครับส่วนชุดกางเกงผู้ชายเนี่ย มันไม่สามารถเอาโทเค็นมาแลกได้นะครับเราต้องสุ่มให้ได้เลยนะครับนี่เห็นปะมันจะอยู่ตรงนี้นี่กางเกงปีกนกผู้ชายนั่นเอง นะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกเดี๋ยวพี่จะไล่ดูให้ครบเลยนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้มารีวิวกิจกรรมนานเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมกล่องแฟชั่นเทศกาลผีนั่นเองนะครับสะสมโทเค็นเพื่อจะมาแลกนั่นเองนะครับเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับมีชุดเก่าด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ใครที่รอชุดนี้อยู่ก็สามารถเก็บโทเค็นมาแลกได้เลยนะครับกล่องละยี่สิบห้าเพชรนะครับแล้วก็จะมีกล่องเข้านะครับหนวดนะครับนี่โอ้โหโคตรจะเท่บอกเลยว่าโคตรจะเท่นะครับผมประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่คร่าวๆเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรม top up นะครับนี่นะครับผมเติมครบสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับในส่วนทางด้านของกระเป๋านะครับเลเวลหนึ่ง สอง สามสวยๆแจ่มๆนะทีนี้น้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับวิธีการเติมเพชร Free Fire แบบปลอดภัยเพชรไม่แดงพี่แนะนำเลยนะครับเว็บนี้เลยนะครับผม เว็บนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นเว็บเติมเกม ดอท คอม นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยที่เห็นแวบๆเนี่ยก็คือเติมผ่านธนาคารกรุงเทพมีโบนัสด้วยโอ้โหแบบนี้ก็ถูกใจพี่สิครับผมโอ้โหพี่ใช้ธนาคารกรุงเทพแล้วก็กสิกรนะครับแต่ว่าถ้าพี่เติมแบบผ่านธนาคารกรุงเทพเนี่ยเห็นไหมนี่ โอ้โห โคตรจะดีมีโบนัสด้วย นะครับหรือว่าจะเติมเติมผ่านแอป Shopee Pay ก็ได้นะครับมีโบนัสเหมือนกันแล้วก็มีใส่โค้ดคืนเงินด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าจะเติมผ่านบัตร Garena ก็ได้นะครับผมบอกเลยว่ามีโบนัสทุกอันยกเว้นกสิกร True ดี แท็ก เอ เอส แล้วก็ True Money ตรงนี้เอ้ True Money แล้วก็ True ตรงนี้แล้วก็บัตรเชลนะครับไม่มีนั่นเองมีอยู่สามอันนะครับที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดก็จะเป็นของกรุงเทพนั่นเองนะครับบอกเลยว่าพี่โคตรถูกใจเลยนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับส่วนกิจกรรมแจกเพชรนะครับที่แจกใน stream TikTok นะครับใครอยากได้เพชรสามารถเข้าไปลง ห้องไฮไลท์ stream พี่ได้นะครับใน TikTok Beat Channel นะพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทีนี้ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับเรื่องของโค้ดฟรีเป็นโค้ดอะไรนะครับเป็นโค้ดที่หลุดออกมาได้น่าจะหลายวันละเป็นเกือบอาทิตย์ละ นะครับทีนี้น้องๆหลายคนก็ถามว่าพี่แล้วมันหมดอายุตอนไหนวันไหนนะครับพี่จะบอกเลยว่าโค้ดนี่เนี่ยอยู่ได้นานมากนะครับอยู่ได้นานมากนะครับน่าจะโอ้นานเลยแหละนานเลยแหละ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่ว่าน่าจะ ตลอดชีพเลยมั้งพี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่หมดเลยผ่านมาเกือบอาทิตย์ละน่าจะอาทิตย์แล้วแหละนะครับยังไม่หมดเลยนะครับเป็นโค้ดนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูในรหัสอีกรหัสหนึ่งเนาะเป็นรหัสไก่พี่เองนี่แหละ นะครับผมพอเราเข้ามาที่ประกาศแล้วก็กดใส่โค้ดนะครับมันจะมีหน้าใส่โค้ดเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนใส่โค้ดเลยเนาะอยู่หน้านี้นะเป็นโค้ดนี้เลย นะครับ Free Fire C O A C H Y U T นะครับจากนั้นก็กดใช้งานได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะกดใช้งานปุ๊บเอาทำไมมันเด้งลงอ่ะแต่พี่ขอก๊อปโค้ดไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ใส่ใหม่นะพี่ refresh ก่อน เอ่อ refresh refresh ใหม่โอเคจากนั้นก็ใส่โค้ดไป ปั๊บกดใช้งานรหัสกดตกลงครับผมเรียบร้อย ได้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับจะได้ไปเลยนะครับจากนั้นกดตกลงไปนะครับทีนี้เข้ามาดูในรหัสนะครับว่ามันได้อะไรกันบ้าง นะครับอ่ะก็คือเข้ามาที่แต่งตัวแล้วก็อ่าอื่นๆนะครับมันจะได้ตั๋วนะครับตั๋วแลกเปลี่ยนปืนนะครับตั๋วสุ่มปืนเนี่ยหกใบแล้วก็มีกล่องอันนี้นะครับผม ชิ้นส่วนสีทองนะครับห้ากล่องแล้วก็กล่อง skin ปืนสกานะครับอีกห้ากล่องแล้วก็จะมีกล่องชุดนะครับนี่กล่องชุดถาวรเลยนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยนะปุ๊บ นี่ได้ถาวรเลยนะครับได้ถาวรยกเซิร์ฟเลยสำหรับชุดนี้นะครับส่วนอันอื่นก็จะมีอันนี้อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดิปุ๊บห้ากล่องได้เท่าไหร่โอ้โหได้โคตรเยอะเลยแล้วก็จะมีกล่องปืนนะครับกล่องปืนนี่ไงเรียบร้อยสะสมเปอร์เซ็นต์ได้ด้วย นะครับแล้วก็จะมี ตั๋วนี่หกใบเรียบร้อยนะครับก็ได้รับเรียบร้อย นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าอยู่ได้นานมากไม่ต้องห่วงใครมีรหัสไก่เนี่ยเอาโค้ดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับทีนี้น้องๆก็มีบางคนเนี่ยทักมาถามพี่ว่าพี่ ผมเห็นมาจากไหนไม่รู้นะครับเพื่อนๆมาบอกผมว่ามีโค้ด ดี แท็ก แจกเขาไม่มีแจกนะครับน้องโค้ด ดี แท็ก ไม่เอ้ยไม่ใช่โค้ด ดี แท็ก ไม่ใช่โค้ด ดี แท็ก โค้ดลูกซองม่วงพี่พูดผิดนะครับโค้ดลูกซองม่วงครับผมนะครับโค้ดลูกซองสองลูกอ่าส่วนโค้ดลูกซอง ดี แท็ก เนี่ย นะครับผมก็ไม่น่าจะมีนะนะครับลูกซอง ดี แท็ก ไม่มีนะโค้ดนะนะครับแต่โค้ดลูกซองม่วงไม่มีนะครับผมเขามีแจกแบบว่ากิจกรรม speed rush ที่คั่นเวลาที่พี่สอนไปเนาะแต่ว่าโค้ดเนี่ยไม่มีนะถ้าใครเห็นมาจากไหนเนี่ยก็คือ เองอย่าไปหลงเชื่อนะเชื่อนะครับผมเนาะก็คือไม่มีนะครับผมไม่มีนะสำหรับโค้ดลูกซองม่วงนะครับตามที่น้องแจ้งพี่มาเนี่ยไม่มีนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เช็คให้อีกรอบนึงนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนสำหรับโค้ดลูกซองม่วงนะครับส่วนมีโค้ดไหนฟรีๆเดี๋ยวพี่จะไอ้รีบมาอัปเดตให้ละกันในส่วนนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ